พวกสั่งชีสกับหวานมาสองรสอ่ะ โอเคครับสวัสดีครับซันนี่ แล้วชอบน้องโฟกซองนะครับ
เราไม่เขินมาหรอวะจริง
เขินดิพี่กูนั่งสู้กล้องเลยอ่ะเห็นไหม แต่ผมจะเล่นแบบครู นั่งหน้านิ่งๆแบบครูเล่นเขินกล้อง เรื่องเงี้ย
ให้กูมาถามมึงไงจะไปเตะบอลพวกเนี้ย
บอกแล้วพี่เดี๋ยว donate ให้ พี่
เพราะว่า
Decem ครับ Decem ครับรักนะครับรักนะครับ
เฮ้ยต้องบอกแบบ มียังไงวะ บอกแบบว่าไม่ใช่บอกผ่านๆดิ
เดี๋ยวโดเนท
เฮ้ยแม็กกี้
ให้พวกซองมึงทุกคน
ต้องอ้อนๆอะไรอย่างงี้หน่อยดิ
พี่ Decem ครับ รักพี่นะครับ
แบบ อ้อนแม่ยกอะไรอย่างงี้หน่อยเข้าใจปะ เกมไปไหนวะเนี่ย
สาเหตุการตาย
<laughs> เฮ้ย
พี่ดิวออกกล้องหน่อยดิพี่
เป็นหัวใจน้องโฟล์คซองอยู่
ขอบคุณครับ ตามพี่24 ชั่วโมงพี่แอบเช้าน้องโฟกซองไปแล้ว 120 ชั่วโมงโอ้
กูว่าแล้ว
โห
ยืนได้น่ากลัวมาก
อายุ19แม่ให้มีหวานใจอายัง แม่ผมดุมากครับ แม่ให้มี เซ็กจี้ว่ะ พี่ชีวิตตั้งแต่วันนี้ แม่ตื่นมาดูนะลองอุ้ย อุ้ย อุ้ย แจ้งที่ไหนอะ แจ้งที่ไหนดีอะ
ไม่ต้องทำอะไรแค่นี้ก็รอบาดใจละ
โอ้คนพจนานุกรมแล้วไม่เจอคำว่าน่ารักอะเจอแต่คำว่าโฟกซอง แม็กกี้คิดดู
เฮ้ย เอาเรื่องวะฉันแชทแบบ มันสุดจริง